อันนี้ปลาสิปะหาเห็ดได้อพี่น้อง นี่เบิ่งสภาพปลา หาเห็ดเพิงพี่น้องเอ้ยแล้วเบิ่งมื้อนี้สิได้เห็ดเพิงน้ำเพิ่นบ่นี่ เพิงเอ้ยเพิงเพิง ตั้งพะโวเพเวให้เก็บในทอ เข้าป่าเด้อพี่น้องวันนี้ ว่าเป็นตะตั้งพะโวเพเวดีแท้ โอ้เห็ดน้ำหมากพี่น้องเอ้ยแต่บ้านทั้งนี้เพิ่นบ่เอาเบิ่งดอกใหญ่ดอกโต เห็ดน้ำหมากงามๆนี่ล่ะนี่ โอ้มาพอเห็ดเผิงพี่น้องเอ้ยดอกแรกแหกมัน กำลังตุ่มตุ่มตุมุติมิ โอ้อีกดอกหนึ่งพี่น้องเอ้ยนี่ดอกหนึ่งดอกหนึ่ง
อันนี้ดอกน้อยพอโตพอดอกน้อยดอกไรเห็ดกำลังออก
เออ อันนี้
ตั้งโกดโกด
ตั้งโกดโกดอยู่
มัน
ก็นะ
เห็ดกำลังงามกำลังออก
อันนี้เห็ดลิ้นจือปลอมพี่น้องเอ้ยดอกบักไงบานเพอเวอร์อยู่ บ่เก็บดอกไทยให้มึง อันนี้เพิงขาไล่พี่น้อง
เพิงขาไล่กันงาม
เพิงขาไล่นี่
เพิงขาไล่กำลังออกหลาย
ตามมา
บ่เอาไปใส่กระตาตัวของมันให้เพิงขาไล่
อันนี้เพิงขาใหญ่พี่น้อง เออ
เพิงขาใหญ่ เพิงขาใหญ่ก็ถือกิน
โอ้ย ดอกงามขนาด โอซิลเซฟมูซี่ใบปลาละแม่มาเซฟ งามขนาดพี่น้องเอ้ยอันนี้เห็ดผึ่งขาลาย กวดจะพ่อสาวงามในกลางป่าพี่น้องเอ้ย สาวงามในกลางป่า นี่ค่ะนี่ บ่ได้เห็ดผึ่งก็เอาเห็ดอันตีนแกะไป เอา อันน้อยนี่ เก็บมันไป
เก็บไปที
พ่อเฮ็ดคักบัดท่านี่ จะเป็นดอกแบบนี้นะพี่น้องนี่ทั้งไตจะเป็นขี้ขางเนี่ย
เป็นเห็ดปิ้งบุตรงทั้งเห็ดสีไข่คางสำหรับกัน
เปิดเถอะ ออกดีแท้
ตรง โอเค สีขาว
เอาไปลาบให้แซ่บพี่น้องเอ้ย
เห็ดอันนี้เห็ดหลาก
แม่น
แซ่บ
มันปืดปืดแหม
ยำกรอบกรอบกรอบ นี่จ้ะ กินอยู่ตรงเลย
ดีแล้วเราพามา
เรามาเก็บ เรามากินอยู่ตรงเรามาเก็บ เรายังหาปลากระป๋องแล้วก็เล่นเรือ อยู่ข้างในคนอีการ พูดอะ ผมเดินอยู่โอ้ยแค่เดินนี่ก็จะจบแล้วนี่
เออเอามันเต็มตา
ถ้าตาเสือน้ำกันตาย ไม่ได้กิน กระโดดง่ายให้ดีด
เนี่ยพี่น้องเอ้ยคล้ายๆกันก็เฮ็ดอัน มันปูเหลืองอะไรเนี่ย แต่ว่าท้องเขานี่จะ ใหญ่กว่า ป้าดลูกมันไหม
เดี๋ยวมาสิทีแม่อาทิตย์นึงนี่ก็
ต้องปกไว้ขึ้นเลยเนี่ยมาปกไว้ขึ้นเดี๋ยวมัน
อุ้ยบ้าน ช่วยนี่ เดินเดินเดิน มันอยู่มันเป็นเดือนนะ มีตรงมันหลายโพด แต่มันจะออกแล้ว ตัดไว้เชื้อมันขึ้นอีก ดอกก็มีแล้วงามๆเห็ดลาบล่าง ล่างแล้วก็ไอ้นี่ด้วย
แค่แน่อยู่ บ่ดอกง่อยก็มี
ยังไงก็เริ่ม
โอ้เบิ่งเด้อพี่น้องเลยนี่ปลาเห็ด มีแต่ต้นไม้เบิ่นต้นไม้เบิ่นยังบ่ทันได้เปลี่ยนสีปานใด หาเห็ดนี่ก็หนาวหนาวเลยพี่น้อง หากับเพื่อนคือเก่า ได้เห็ดหลายเติบด้วยนี่ เครื่องตาเลยนี่
เกือบเต็มแล้ว
เอ้ยเบิ่งสะออนเห็ดได้ดอกเห็ดพี่น้องเอ้ยเบิ่งดอกเห็ด อันบ่ได้เห็ดเพิงก็ได้เห็ดตีนแกะ นี่
ดอกนี้
เบิ่งดอกเห็ด เป้ยสะออนคักได้หอดเห็ดอัน มันปูเหลืองเด้อพี่น้องพุ่นนะ ได้ดอกงามๆผู้ตาดี ได้เห็ดหลายๆเนี่ย
เห็ดเป็นบุตรงออกซอยฝุ่นเนาะ
แม่น นี่แหละค่ะพี่น้องไปหาเห็ดได้เห็ด3อย่างนะคะหลายเติบนะคะมีเห็ดตีนแกะแล้วก็เห็ดมันปูเหลืองแล้วก็เห็ดเผิงนะคะ ไปหาบ่ดนนะพี่น้องหาชั่วโมงกว่านะคะอันว่าจะได้เห็ดเผิงหลายๆก็บ่ได้หลายนะคะพี่น้องหวังว่าเที่ยวหน้าจะได้เห็ดเผิงหลายนะคะ อันนี้เห็ดมันปูเหลืองนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมช่อง Khun mae thongma paplern นะคะเจอกันวิดีโอหน้านะคะโชคดีมีความสุขทุกคนค่ะ